สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบสนใจแอบส่องแอบมองคุณอยู่ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะดูเพื่อความบันเทิง มาดูนะคะว่าใครที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะวันนี้ไม่มีลัคนาราศีนะคะอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะขออนุญาตดูนะคะ Two of Cups Strength Queen of Pentacles เจ็ดเหรียญ Devil ใครที่แอบส่องแอบมองแอบให้ความสนใจคุณอยู่นะคะคือคนที่แอบรักคุณนะคะแอบตกหลุมรักคุณนะคะตั้งแต่แรกเจอได้ในบางท่านเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกตกหลุมรักเลยนะคะเขาคนนี้มองว่าคุณเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะคะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะคะในสายตาของเขา เขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณนะคะเขาคนนี้มองว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะเขาดูคุณอยู่นะคะตามสื่อต่างๆได้ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องการเงินการงานของคุณอยู่นะในช่วงเวลานี้เจ็ดเหรียญนะเขาส่องคุณเขาก็คิดมากไปนะคะอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณได้ที่มีประเด็นกันมีเรื่องราวไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะคะเขาไม่สามารถ move on จากความรู้สึกที่มีต่อคุณได้นะคะยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ในทุกช่วงเวลาของเขานะคะในตอนนี้อัศวินดาบ ราชินีไม้เก้าไม้ Justice สองใบเลยนะคะติดมาเด็กดาบกับสองเหรียญเขานะคะมองว่าคุณเป็นราชินีไม้นะคุณอาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองนะเป็นคนเก่งนะคะทำงานเก่งมีความรู้ความสามารถเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเก้าไม้อาจจะเป็นคนมีประเด็นกับคุณได้นะคะในช่วงเวลานี้เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาเหมือนได้รู้นะคะว่าเขาต้องการอะไรชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้อาจจะมีความมั่นใจในตนเองนะคะ หรือว่ามีความดื้อในตัวนะคะ เขากำลังแอบส่องแอบมองคุณอยู่กำลัง balance ชีวิตของเขากับการ balance การส่องคุณไปด้วยนะคะ แล้วในใจเขาก็คิดที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Devil สองไม้ The Empress The Sun Six of Swords เขาคนนี้นะคะหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะคะคลั่งรักคุณเลยก็ว่าได้นะไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขาคนนี้อาจจะอยู่แดนไกลกับคุณได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress คนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่สวยดูดีในสายตาเขา แล้วก็เป็นคนที่ไปนั่งอยู่ในใจเขาแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ คุณก็เป็น The Sun ด้วยนะคะ เป็นความสุขความสดใสของเขา ถึงแม้ตอนนี้คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกันมีปัญหากัน เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปพร้อมกับคุณนะคะ ผลกระทบ ปกปิด ผู้หวังดี รักแท้ ผู้นำ เขาคนนี้ก่อนหน้านี้อาจจะมีการปกปิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไง เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ อาจจะเป็นคนที่พูดต่อที่สาธารณะได้นะคะ เป็นคนที่พูดเก่งใช้วาทศิลป์ในการพูดในการเจรจาในการทำงาน เขาหวังดีกับคุณนะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ เขาเชื่อว่าคุณและเขาเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ และจะมีการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เผลอเลอ อธิษฐาน ห่วงใย ประหม่า นางฟ้า เขาคนนี้นะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยทำเรื่องเผลอเลอกับคุณไปนะคะหรือเขาอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองเมื่อได้อยู่ใกล้คุณนะรู้สึกประหม่าเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณนะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีนะแต่เมื่อเขาอยู่ใกล้คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำให้หัวใจเขาเต้นแรงนะไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นนางฟ้าในใจของเขานะหากคุณเป็นหญิงนะคุณก็น่ารักในสายตาของเขา เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาแอบเป็นห่วงคุณห่วงใยคุณนะคะ อยากจะดูแลคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่นะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ